บิ๊กบิ๊กบอกน้องด้วยบิ๊ก
คนแถวนี้เขาขนลุกกันหมดเลยอ่ะ
แม่นะไม่แถวนี้คนเดียวอ๋อ
นี่ตัวสั่นเลยอ่ะ
นั่งเลยฮะนั่งเลยฮะแรปเปอร์บาส บาสซี่ฮะ หน้าอย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลย เนี่ยผมดำปะ เดี๋ยวเทสแสงนะครับ ว่า
ไป
ไปเบา เปลี่ยน แรงไปหน่อย บาสมาบาสจำได้ดิ
ความดำ
โอเค แรงขึ้นกว่านี้หน่อย
ที่มันน็อตปรับเปล่า
บาสนั่งเลยบาส
ที่ได้ปรับป่ะ
แก้เขียว
ปรับแล้วปรับ
เอามันมาเอามันมา
ที่ว่าไปข้างกว่านี้
ใช่พี่
ข้างกว่านี้แล้ว
จัดไป
มา น้องบาส
บาสนั่ง
วางกับไฟก่อน
เอานะประมาณ
เออดี
ก่อนลองกดก่อน
ขอมือเยอะกว่านี้
ได้ เดี๋ยวไปครับนะโอเค
น่ารักอ่ะ
มันจะเงาข้างล่างเนาะ
นะได้ป่ะได้ละสีได้ละทุกอย่างได้ละโอเค เดี๋ยวเอาบานของ
เดียวก็พอแล้ว
แต่บาทน่ารัก
นี่คือตัดไม่ดี บาสไม่ดี หรือว่าเป็นมืออย่างเดียวไม่เอาเขียวเป็นมือโล่งๆเลย
ถูกแขนได้ลูก
ถูกแขนด้วยมือโล่งๆสวยกว่า โอเคพร้อมครับ1 2ดีอีกทีหนึ่งนะ
ดึงหน้าด้วยเตอร์ยิ้มก่อน
ดีอ่ะ
ดีนะเจ็บบัสหน้า ดีดีดีบัสน่ารักเลย
ขอความหูยืดออกมาดึงเลย
จับหูนิดนึง
เหมือนจะเจ็บจริงอะ
ดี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 เฮ้ย ดีเดี๋ยวที่มันเข้าจริงนะ
พี่บาสเอาสนุกนะไม่เจ็บนะ
โอเค
เออ เออ
โอเคดี
สนุกมากไปนิดนึงลงสักสอง stop ลูก
หั วนี้นิดนึงหัวไม่กลับนี้แล้วให้โดนดึง เฮ้ดี สามช็อตสี่ช็อตอยู่แล้วดี
ทีนี้ขอ cool down ลงนิดหนึ่งไม่เฮฮา
โอเค cool down หน้านิ่งๆไม่เฮฮาโอเค ดี ดีอันนี้ดี สวย
เขียวเหลืองใช่ครับ
สวย สวย
ของ MLB ครับ
มือดีมากคอปเตอร์เยี่ยมมากเลยครับ good job โอเค ไปเรื่อยๆขยับ compose ได้ละเยี่ยมมากขยับ angle หน้าไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆหลับตาบ้างอะไรขยับหัวให้พี่เนาะ
นี่มีผู้ช่วยเป็นน้องคอปเตอร์
เอา
inner มา
บล็อกให้คอปเตอร์ยืนเตี้ยๆหน่อยนิดนึงว่าอยากให้มือมันตรง
สดใสมากครับ
เอาได้ได้
สูงไปไหน
บล็อกแบนน่ะ
ว่ามือมันเฉียง เดี๋ยวให้มือมันตรงดีกว่าถ้ามือมันตรง นั่นแหละ
แล้วเข้าเฟรม
พอ
วางให้คนดู
เตอร์ยืนเลย ไหนอีกไหน
เฮ้ยจริงเฮ้ยจริงๆอ่ะ
ติดโฟมเลยไหน
มันไม่ต้อง center นะ
ติดโฟมเลย
เพื่อจะเห็นมือเยอะขึ้นนึกออกปะคนอยู่อีกฝั่ง
โอเค
ถึงป่ะ
ไม่ถึง
ปกออกเมื่อไหร่ออกเดือน April ครับ เป็น issue เดือน April
นี่แหละดีเลยคอปเตอร์สุดยอด
ปิดตาหน่อยได้ไม่เป็นไร
ขนาดมือยังหล่อดูดิ
เรามาหล่อจากภายในครับ
ดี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  ดี
ไม่เศร้านะขอ
ดีดีดีได้
พี่บาสขอครูนะหล่อๆหูยืดได้ลูกดึงออกแรงดึงหน่อย
กูหล่อๆหนึ่งที่ โอเค ดึงให้หูยืดดี ดี
ดี
ดี อ่ะขยับ angle หน้า ไปเรื่อย
But I love you so much, my baby.
ดี ได้
หมุนเฉพาะหัวนะลูกอยู่แล้ว
โอเค อยู่แล้วเนาะ
Yes, so cute.
มีอยู่
อยู่แล้วเอาให้5ช็อตสุดท้ายกลับบ้านพร้อมมา1 2 3ได้เองเลย ดีทีหนึ่ง1 2ได้ดี เอาดูทีนึงมาจับ จับไปปลายหูนิดนึงให้หูมันเฮ้ยแล้วนั่นคืออะไร
เตรียมเหมาแผงเลย รอรับไปนะ
โอเค1 2 ดี
รอซื้อได้เลยนะครับของ Official ออม
ดี
เดือน April ครับ
เอาเปลี่ยนหน้าไป ดี
อยู่ต่างประเทศสั่งทางออนไลน์ได้ไหมคะได้ครับ
ดีโอเคอยู่แล้ว เอาเลิก
โอเค
ปัดโป่งเลยไป
นี่วันนี้น้องบาสใส่สีเหลืองนะครับ Copter, what are you doing?
ไอ้ เทาเอาเป็นเทาเทาหรือว่าจะเอานี้ แต่ว่าเป็นไม่เอาหรือว่าเอานี้ ดำ เออ
ไม่ได้ครับผมขอ snapshot หนึ่ง
ไม่เอาขาวขนาดนี้เป็นเทาๆเหมือนไอ้ น้อง เต้ เอามาน้องเต้
1 2 3
เต็งหนึ่ง นี่ไหม
เหลืองหล่อ ใช่ นี่ให้ดูรองเท้า
1 2
เท่มาก
ครับ
โอเคได้ครับ
ได้เอาแค่ฉาก
มาปิด
เอานี้ ได้ไหมเอานี่ออก
ขอปรับ เลือกไปยังอ่ะ
ยังไม่เลือกยังไม่เลือกเลือก
โอเค เดี๋ยวเรากลับมาใหม่อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะครับ
บอกน้องมาจับ เดี๋ยวนี้ไปไหนนะ
น็อต